สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ นี่อยู่กับเรากันอีกแล้วนะฮะ โอ้โห นี่เพจบ้านแหวนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปไม่นานนะครับ ก็กลับมาแล้ว <laughs> วัตถุดิบเราเช่นเคยนะครับ กับปลานะครับ นี่ปลานิลนะฮะ เราไปทำการจ้างเรือประมงนะครับ ลากอวนมานะฮะ ประมาณสองลำนะครับ ได้มา 10 ตัว
ได้แค่นี้
นะครับ อยู่กับอากาศยามเย็นครับ นี่ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะฮะ ก็จะทำการอิเคจิเมะโดยเชฟจ๋านะครับ นี่
อิเคจิเมะคืออะไร
เออ โอเค แล้วเจอกัน ทำการทำความสะอาดปลานะครับ เพื่อที่เราจะทำปลาไปทอดนะครับ
จ๋า น้องนี่บริษัทพี่น้องก็เลยหนี
ถอดเกล็ดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราไปทำการถอดเกล็ดบ้างเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะทำการขึ้นเตานะครับ โดยการใส่น้ำมันเข้าไปครับ แล้วก็โรยเกลือนะครับ นี่ เราจะใส่น้ำมันแค่ครึ่งตัวครับ เพราะเราจะกลับไปกลับมานะครับ นี่ ทอดกรอบๆนะครับ กินกรอบๆเหมือนเดิม พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ แต่ยังไม่ได้ทำ <laughs> นี่ รินน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อที่ให้มันแบบไม่กระเด็นเนาะ เราลองพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย ลิ้นพันกันหมดแล้ว สนใจปลานิลติดต่อได้นะครับ ไม่ได้ขายนะครับ เดี๋ยวจะเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วนะฮะ เราก็จะทำการตู ใช่ โห แบบ รอชมกันนะครับว่าทอดเสร็จหน้าตาสีสันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็รอปลาทอดกรอบๆไปก่อนนะครับ